ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู <laughs> แปลงทุเรียนที่ผมกำลังสร้างใหม่เป็นแปลงของผมเองนะเป็นแปลงอยู่ที่นาดอนมันเป็นนาเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นยางรอบนึงแล้วฮะแล้วก็ล้มยางแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นทุเรียนเนี่ยฮะเดี๋ยวพาให้เพื่อนๆดูนะอันนี้ พื้นที่ตรงนี้ฮะเป็นที่ดั้งเดิมเป็นที่เก่าแก่ของพ่อผม เป็นของตระกูลผมนะผมก็เก็บไว้ไม่ขายอันนี้ยังไงผมก็ไม่ขายผมจะเก็บผมไว้แต่ดูนะฮะพื้นที่ของผม <laughs> อย่างนี้เลยแต่ผมยกโคกปลูกทุเรียนตามทุนอันนี้ตามทุนนะผมทำตามทุนก่อนเดี๋ยวอันเนี้ยผมจะปลูกบนโคกอย่างนี้ก่อนเลยนี่ฮะมันก็เหมือนปลูกทุเรียนในนาฮะ <laughs> นี่ฮะในนาเลยนะฮะนาตรงเนี้ยมันจะต่ำมันจะลุ่มน้ำอยู่ แต่ผมมีแนวทางว่าถ้าคือผมต้องค่อยๆทำนะเราจะไม่ลงทุนทีเดียวเพราะว่าเงินมันจะจม แนวทางของผมเนี่ยก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องตรงกลางเนี่ยอนาคตเนี่ยผมจะถมแค่ร่องเนี่ยเข้ามาทีแรกผมจะยกเป็นแบบทุเรียนนนท์เนาะแต่พอลงไมโครลงแล้วจมทำไม่ได้ก็ต้องมาแก้ไขทำเป็นเต้าๆอย่างนี้ ระยะของผมก็คือ6x7อันนี้6x7นะ ระยะก็ชี้นั่นแหละฮะนี่ฮะเป็นนาเลยนี่ฮะเป็นนาเลย <laughs> จริงๆมันก็ดินนาเนี่ยฮะ ดินที่ตรงเนี้ยจริงๆหนองคันทรงเนี่ยฮะมันเป็นดินทะเลอะฮะเนี่ยมันมีเปลือกหอยโบราณอยู่เปลือกหอยแครงหอยอะไรที่ขุดลงไปด้านล่างเนี่ยฮะแสดงว่าตรงนี้ฮะมันเป็นการทับถมของ ตะกอน ริมทะเลสมัยก่อนน่าจะ นานมากอันนี้ผมก็เล่าเป็นประวัติก่อนที่ผมจะเริ่มปลูกก่อนเข้าพรรษาโอ้โหมีปลาในสวนทุเรียนผมด้วย <laughs> นี่ฮะก็อยากให้เพื่อนๆติดตามดูนะฮะว่าที่ผมทำแต่ละแปลงของผมเนี่ยมันอย่างนี้ฮะมันทรหดอดทนมากก็คือแบบไม่มีที่ดีๆเหมือนเพื่อนๆผมก็ทำในแนวของผมจนทุเรียนผมเริ่มรอดไอ้ด้านบนผมก็ขุดดินก้นบ่อมาปลูกในคลิปของผมนะที่เป็นระยะชิด9x3ไอ้ด้านล่างนี่ก็น้ำท่วมมันเป็นนาดอนแต่เราอยากแปลงเป็นทุเรียนเนี่ยฮะ ยังมีปาล์มอยู่ปาล์มอยู่ได้กับน้ำนะฮะปาล์มอยู่ได้แต่ผมยังไม่ทำอะไรอันนี้ผมก็ยังมีเหลืออีก2ไร่จริงๆพื้นที่มัน7ไร่ผมทำอยู่มา4ไร่แล้ว ก็ได้ทุเรียนประมาณ160ต้นซื้อพันธุ์ซื้ออะไรพร้อมหมดแล้วแต่ เหลือเนื่องด้วยเวลา <laughs> แต่ตอนนี้จะปลูกแล้วเดี๋ยวจะปลูกแบบไม่มีระบบน้ำอันนู้นผมตัดหญ้าหมดแล้วโคกตรงนู้นผมตัดหญ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนดูฮะ ว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถปลูกได้แต่จริงๆโคกผมมันต่ำไปหน่อย นี่นะระดับน้ำอยู่แค่นี้เลยนี่ฮะ แล้วโคกของผมอยู่แค่นี้ แนวทางการทำสวนแบบเนี้ย เราถ้าเราจะ วางแผนระยะยาวเนี่ยเพราะว่าเวลาระยะยาวนะรากทุเรียนมันจมน้ำอยู่แล้วแต่น้ำผมอ่ะมันจะขังแค่วันหรือ2วัน หลังจากนั้นพอน้ำทะเลมันยุบไอ้น้ำระดับน้ำตรงนี้มันก็จะหายไป ถ้าปีไหนเพอเอิญฝนมันตกเป็นอาทิตย์เนี่ยอันนั้นน่ะซวยไป เพราะว่าน้ำมันลงไม่ทันแล้วถ้าทุเรียนโตเนี่ยรากมันจะมาถึงแต่ทีเนี้ยผมวางแนวทางแก้คือผมจะถมแค่ร่องนี้ร่องกลางให้รถวิ่งได้แล้วก็ให้มีพื้นที่ที่จะให้ทุเรียน มีรากอยู่แต่ตรงนี้เป็นร่องน้ำที่ขุดไว้นะเป็นรางและร่องน้ำฮะ แล้วพอเวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำเค็มมันก็ดันเข้ามาอีกมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำกร่อยแต่ทุเรียนพอมันอยู่ตรงสูงนั้นตรงนี้แล้วเนี่ยไม่เป็นไรเพราะเราให้ตรงนู้นเป็นน้ำจืดมันก็จะระบายเรื่อง เกลือระบายเรื่องความเค็มของมันไปได้นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> นี่ครับพื้นที่ของผมที่ผมทำ ก็ไม่ได้ดีเลยฮะแต่ละแปลงนี่ฮะผมก็ทำเพราะว่าผมชอบเรื่องทุเรียนจำไม่ได้แล้วร่องนี้ที่เดินมา มัน นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูนะ <laughs> นี่จริงๆแนวทางการแก้ไขอุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นร่องน้ำ <laughs> จำไม่ได้ จริงๆแนวทางการแก้ไขเนี่ยทุเรียนที่ อยู่กับระดับน้ำอย่างนี้ได้ก็อ้างอิงจากทุเรียนนนท์ไปเลยนะที่เขาทำยกร่องแล้วก็เป็นระดับน้ำอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเป็นก้านยาว ก้านยาวเนี่ยที่ลุ่มที่น้ำขังเนี่ยก้านยาวจะทนกว่าหมอนแต่เนี่ยผมก็จะปลูกหมอนไปก่อนถ้าหมอนมันได้ก็คือ ก็ให้เขาอยู่ไปเพราะแนวทางผมก็คือจะถมแต่ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโซนเนี้ยเป็นก้านยาวแต่โซนบนเนี่ยผมปลูกเป็นดินทรายเป็นกระดุม ปลูกเป็นกระดุมแต่ทีเนี้ยผมลงหมอนไว้แล้วด้วยนี่ฮะลงซื้อหมอนไว้แล้วก็เอาหมอนมาใส่โซนนี้ผมก็กะแล้วแหละน้ำมันจะท่วมแต่ก็เสี่ยงก็คือลองเสี่ยงดู ถ้ามันได้มันก็โอเคไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นก้านยาวปรับเปลี่ยนเป็นก้านยาวโซนที่น้ำท่วมเนี่ยครึ่งสวนด้านนู้นเลย นู่นน้ำท่วมหมดเลยน้ำท่วม ร่องเนี้ยที่ผมจะเอาดินมาถมอันนี้มะพร้าวเดี๋ยวผมเอาออกนะอันนี้มันเป็น ร่องยางเดิมเลยก็ปลูกมะพร้าวไว้เอาไว้กินไว้ก่อนมันก็พอมีลูก <laughs> ยังไม่ได้ทำร่มทำอะไรหรอกฮะเดี๋ยวก็จะปลูกเลย ปลูกในแนวที่ท่อเธอซื้อหมดแล้วนะแต่ว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาวางก็เลยว่าเอาปลูกไปก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าพรรษา ก็ปลูกก่อนเข้าพรรษาเนี่ยให้เขาอยู่กับฟ้ากับ เทวดาไปก่อนก็คือเนี่ยตรงข้างบนเนี่ยฮะข้างบนของผมระดับน้ำอยู่แค่นี้เองระดับน้ำจะไม่ท่วมแล้ว มันจะท่วมแค่ชายล่างเนี่ยชายล่างเนี่ย ชายล่างไปเนี่ยจะ1 2 3 4 5 6แถว6แถวครึ่งเลยเนี่ยท่วม โซนบนที่ผมตัดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นกระดุม นี่ฮะก็อยากให้เพื่อนๆติดตามนะก็ ช่องผมก็มีทั้งขายที่มีทั้งอะไรหลายอย่างแล้วก็ความรู้เรื่องทุเรียน ในแต่ละรูปแบบแต่ผมบอกก่อนนะผมลงมือทำแล้วผมไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเหมือน ชาวสวนทั่วไปผมไม่ต้องมี1 2 3 4 5นะ ก็ทำตามสภาวะอากาศแล้วก็ตาม นี่ฮะตามธรรมชาติเราไม่ไปฝืนแต่อันเนี้ยเราฝืน <laughs> เราจะพูดว่าเราไม่ฝืนธรรมชาติกันไม่ได้แต่การปลูกแบบนี้คือฝืนธรรมชาติเลย ด้านล่างน้ำท่วมด้านบน เป็นแค่ที่ซับน้ำเพราะมันเป็นนาดอนเมื่อก่อนแปลงนี้7ไร่ของผมเป็นนาทั้งหมดเลย สมัยเก่าเป็นนา ข้างบนเป็นทรายๆเนี่ยฮะก็อยากให้เพื่อนลองดูอันนี้ผมตัดแล้วนี่ตัดแล้วเดี๋ยวผมจะปลูก มันโคกหมดเลยเนี่ยจะปลูกมันโคกหมดเลยแล้วก็ แนวทางของเราคือจะถมร่องยาวเลยร่องอย่างเงี้ย ถมยาวไปสักร่องให้เป็นถนนแล้วก็เป็นรางน้ำครึ่งหนึ่งอย่างที่ทำเนี่ย นี่อันนี้ตัดเสร็จแล้วนะตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นแบบประมาณนี้นี่ฮะ เดี๋ยวจะปลูกเป็น กระดุม นี่ฮะด้านบนเพราะมันเป็นที่ทรายๆจะปลูกเป็นกระดุม นู่นเขาก็มาหาปลานะข้างล่างผมวางอวนได้เลย <laughs> นี่ฮะอันนี้เป็นบ่อน้ำผมที่ขุดไว้ สองงานนี่บ่อน้ำตาน้ำดีมากหน้าแล้ง แต่นี้หน้าฝนนะมันจะเต็มนี่ฮะ ด้านบนนี่น้ำไม่ท่วมนี่ฮะมันเป็นนาดอน ด้านบนน้ำไม่ท่วมมันท่วมด้านล่างนี่ฮะตัดไปแล้วเนี่ยตัดไปแล้วมันจะท่วมแค่ด้านล่าง ครึ่งสวนนะฮะครึ่งสวนแต่จริงๆถ้าเราแก้ไขอย่างที่ผมบอกว่า ไอ้ตรงไหนที่น้ำอิ่มๆอ่ะให้ปลูกเป็นกระดุมหรือไม่ถ้ายกโคกให้มันสูงไปเลยแต่ผมก็กะว่าอีก2 ปีคงมีทุนถมแบบเป็นร่องเนี่ยฮะให้มันแบบรถวิ่งได้แล้วระบบรากมันก็จะออกมาอยู่ข้างๆได้เนี่ยฮะ มันก็ของผมมีแนวทางแก้ไขอยู่แล้วระวังอนาคตไปแล้ว ไม่ได้ว่าสักแต่ว่าจะทำนั่นเอง แต่ตรงนี้โคกมันก็สูงอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยแต่เวลาหน้าแล้งเนี่ยแห้งไปเลย น้ำจะมีแค่ในรางแล้วก็จะออกเค็มๆหน่อย ก่อยๆหน่อยแต่ก็อยู่ได้แต่ด้านบนจืดด้านบนจืด เนี่ย ระยะผมบอกเพื่อนนะผมเป็น6x7 6x7 นี่ฮะ 6x7 แต่ถ้าจะเอาแบบ 7x7 ก็ได้หรือว่า 6x6 ก็ได้ 8x8 ก็ได้ไม่มีอะไรตายตัวอยู่ที่ความชอบของเรา อยู่ที่พื้นที่ของเราแต่ว่า 6x7 ผมไม่ได้เป็นแถวเป็นแนวนะ เนี่ยไมโครเขาก็ทำไม่ตรงมันก็ขยับซ้ายขยับขวาบ้างนิดหน่อยปลูกตามธรรมชาติไปเลยไม่ไปเน้นแบบเป๊ะๆก็คือ ให้มันเป็นแบบนี้ลมมันจะมาตานี้อยู่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปปลูก ให้น่าจะพรุ่งนี้หรือนี้เดี๋ยวลองดูนะก็จะปลูกเป็นตัวกระดุมโซนบนก่อนที่ผมเลี้ยงไว้แล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนอย่าลืมติดตามนะนี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งแปลงแบบทรหดของผมก็แบบนี้เลยแต่ละพื้นที่ของผมไม่ใช่ว่า จะดีแต่อันนี้ผมทำไว้ประมาณ3 เดือน ที่แรกว่าจะทำแล้วปลูกเลยทีนี้พอปลูกเลยแล้วด้านบนมัน ดินมันยุบผมก็เลยค่อยๆมา เอาไว้ก่อนเอาไว้3 เดือนให้ดินมันเซ็ตตัวให้หญ้าขึ้นก่อน หลังจากนั้นเราตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปลูกแล้วเนี่ย ผมก็ตัดหญ้าเสร็จแล้ว ตอนแรกหญ้าทุบสูงทุ่มหัวเลยหญ้าโตเร็วมาก3 เดือนเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า <laughs> ทุเรียนมันจะไปได้แค่ไหนอีกพื้นที่แบบนี้ฮะพื้นที่นาดอนเนี่ยฮะ ใครบอกที่นาปลูกไม่ได้นาเปลี่ยนเป็นยางได้ไปแล้วรอบนึงแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ปาล์มด้านล่างแล้วทีนี้จะมาทำเป็นทุเรียนนะฮะนู่นก็หาปลากันอยู่ หาปลาอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะ เป็นอีกหนึ่งแปลงของผมเนี่ยเป็นทุเรียนระยะชิด 6x7 หรือ 7x6 ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ